บทวิเคราะห์และอธิบายแก่นเรื่องประเด็นสำคัญและข้อคิดที่ได้จากนิยาย เมืองมายา นิยาย เมืองมายา นำเสนอแก่นเรื่องและประเด็นสำคัญหลายประการที่สะท้อนถึงสังคมและมนุษย์ในปัจจุบัน ดังนี้ 1. การยอมรับความแตกต่าง อาทิตย์และจันทราเป็นตัวแทนของสองฝ่ายที่มีความคิดและภูมิหลังต่างกัน แต่สามารถร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปิดใจยอมรับและเข้าใจผู้อื่นสามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นจุดแข็งที่เสริมซึ่งกันและกัน 2. สมดุลระหว่างประเพณีและความก้าวหน้า เมืองมายาเป็นสัญลักษณ์ของสังคมที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ประเพณีและการเปิดรับความเปลี่ยนแปลงนิยายแสดงให้เห็นว่าทั้งสองสิ่งสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่จำเป็นต้องละทิ้งรากเหง้าเพื่อก้าวไปข้างหน้า 3. ความรับผิดชอบต่อพลังและความรู้ พลังงานลับที่ซ่อนอยู่ใต้เมืองเป็นเสมือนเทคโนโลยีหรือความรู้ที่มีพลังมหาศาลสามารถใช้เพื่อสร้างสรรค์หรือทำลายล้างได้นี่สะท้อนถึงความรับผิดชอบของผู้ที่ครอบครองความรู้หรืออำนาจและความสำคัญของการใช้สิ่งเหล่านี้อย่างชาญฉลาดเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวม 4. การเผชิญหน้ากับความจริง ตัวละครหลักต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจทำให้พวกเขาเสียใจแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่หลบหนีนี่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริงแม้จะยากลำบากเพียงใดเพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การเติบโตและการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง 5. ความสำคัญของการร่วมมือการที่อาทิตย์และจันทราต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องเมืององค์มายาแสดงให้เห็นว่าปัญหาใหญ่ๆไม่สามารถแก้ไขได้โดยคนเพียงคนเดียวการร่วมแรงร่วมใจและการแบ่งปันความรู้ความสามารถเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะอุปสรรค 6. การรักษาความลับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแม้ว่าเมืองมายาจะเปิดประตูสู่โลกภายนอกแต่ก็ยังคงรักษาความลับบางอย่างไว้นี่สะท้อนให้เห็นว่าบางครั้งการปกปิดข้อมูลบางอย่างก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาสมดุลและความปลอดภัยของส่วนรวม 7. การเติบโตผ่านประสบการณ์อาทิตย์และจันทราเติบโตและพัฒนาตัวเองผ่านการผจญภัยและการเผชิญหน้ากับความท้าทายนี่แสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผชิญกับความยากลำบากสามารถหล่อหลอมและพัฒนาตัวตนของเราได้ 8. ความรักและความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างอาทิตย์และจันทราพัฒนาขึ้นผ่านการเผชิญหน้ากับความท้าทายร่วมกันนี่แสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในสภาวะที่สมบูรณ์แบบแต่เกิดจากการร่วมทุกข์ร่วมสุขและการเติบโตไปด้วยกันโดยสรุปนิยาย เมืองมายานำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการยอมรับความแตกต่างการรักษาสมดุลความรับผิดชอบต่อสังคมและความสำคัญของการร่วมมือกันผ่านการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นเรื่องราวนี้กระตุ้นให้ผู้อ่านตระหนักถึงความสำคัญของการเปิดใจการเผชิญหน้ากับความจริงและการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีกว่า